กลุ่มงานอาชีวเวชกรรมโรงพยาบาลสุรินทร์ขอเสนอ วิดีโอสาธิต วิธีการใช้ชุดกำจัดสารเคมีหกปนเปื้อน Chemical Spill Cleanup Kit Procedure เพื่อใช้เป็นแนวปฏิบัติสำหรับการกำจัดสารเคมี กรณีเกิดหกปนเปื้อนในหน่วยงาน โดยครอบคลุมสารเคมีประเภทกรดด่างเข้มข้น สารไวไฟ สารก่อมะเร็ง และสารพิษ Spill Kit หมายถึงชุดอุปกรณ์ที่จัดไว้สำหรับทำความสะอาด กรณีมีสารเคมีที่มีสถานะเป็นของแข็งและของเหลวประเภท กรดด่างเข้มข้น สารไวไฟ สารก่อมะเร็ง และสารพิษหกปนเปื้อน โดยมากจะรวบรวมไว้ในภาชนะเดียวกัน ส่วนประกอบที่บรรจุในชุดกำจัดสารเคมีหกปนเปื้อน ประกอบไปด้วยอุปกรณ์ที่จำแนกเป็นสองส่วนหลักๆ ส่วนที่หนึ่งคืออุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคล Personal Protective Equipment หรือที่เรียกว่า พี พี อี และส่วนที่สองคืออุปกรณ์ทำความสะอาดหรือกำจัดสารเคมีหกปนเปื้อน พี พี อี ที่มีได้แก่ ชุดคลุมร่างกายชนิดป้องกันสารเคมี หน้ากาก อาร์ เก้าห้า แว่นครอบตานิรภัย ถุงมือไนไตรล์ ถุงคลุมรองเท้า อุปกรณ์ทำความสะอาดได้แก่ แผ่นซับของเหลวสารเคมีอันตราย ผงโซเดียมไบคาร์บอเนต ผงกำมะถัน ไซริง เทปกาวสี ป้ายเตือนบอกเขตอันตราย คีมคีบของมีคม น้ำยาทำความสะอาด น้ำสะอาด กระดาษทิชชู่ ที่ตักผงพร้อมไม้พายพลาสติก กระป๋องพลาสติกปากกว้างมีฝาปิดสนิท ถุงพลาสติกแบบซิปเปอร์ซีล ถุงขยะมูลฝอยอันตรายสีเทา เชือกสำหรับผูกถุงขยะ แนวปฏิบัติในการกำจัดสารเคมีที่หกปนเปื้อนในหน่วยงาน แจ้งให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณนั้นทราบทันที หลีกเลี่ยงการสูดดมและเพิ่มการระบายอากาศออกสู่ภายนอกอาคาร ผู้ที่ทำหน้าที่กำจัดสารเคมีหกปนเปื้อน ควรถอดเครื่องประดับออกก่อน และสวมใส่ พี พี อี ได้แก่ ถุงมือไนไตรล์เป็นอันดับแรก ตามด้วยชุดคลุมร่างกายป้องกันสารเคมี หน้ากาก อาร์ เก้าห้า แว่นครอบตานิรภัย ถุงคลุมรองเท้า และถุงมือไนไตรล์สวมทับอีกชั้นหนึ่ง นำเทปกาวสีทำแนวกั้นให้ครอบคลุมบริเวณที่สารเคมีหกปนเปื้อน แล้วตั้งป้ายเตือนห้ามบุคคลอื่นเข้าใกล้บริเวณที่มีการหกปนเปื้อน ใช้คีมคีบหยิบเศษแก้วแตกและของมีคมที่ปนเปื้อนสารเคมี ใส่ในกระป๋องพลาสติกปากกว้าง แล้วปิดฝาให้สนิท นำใส่ถุงพลาสติกแบบ zipper seal กรณีการปนเปื้อนน้อย ใช้ผงโซเดียมไบคาร์บอเนตโรยให้ครอบคลุมพื้นที่ปนเปื้อนเพื่อ neutralization สารเคมีให้เป็นกลาง ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาที โดยต้องระมัดระวังไม่ให้การหกปนเปื้อนกระจายเป็นวงกว้าง จากนั้นใช้ไม้พายค่อยๆกวาดสารเคมีที่ผสมกับผงโซเดียมไบคาร์บอเนตใส่ที่ตักผงพลาสติก เทลงในถุงพลาสติกแบบ zipper seal ปิดถุงให้สนิท แล้วเก็บใส่ถุงขยะมูลฝอยอันตราย กรณีการปนเปื้อนมาก ให้ใช้แผ่นซับของเหลวสารเคมี ปกคลุมพื้นที่หกปนเปื้อน โดยต้องระมัดระวังไม่ให้การหกปนเปื้อนกระจายเป็นวงกว้าง เมื่อแผ่นซับดูดซึมเต็มที่ จากนั้นค่อยๆเก็บใส่ถุงขยะมูลฝอยอันตราย กรณีปรอทหกปนเปื้อน ห้ามทำสิ่งต่อไปนี้อย่างเด็ดขาด ห้ามใช้ไม้กวาดทุกชนิดกวาดหยดปรอทที่หกปนเปื้อน ห้ามใช้เครื่องดูดฝุ่นธรรมดาทั่วไปมาเก็บหยดปรอท ห้ามเทของเสียที่มีปรอทปนเปื้อนลงในท่อน้ำทิ้ง หรือทิ้งในถังขยะทั่วไป ห้ามนำสิ่งของปนเปื้อนปรอทไปเผาไฟ ปิดแสงสว่างจะทำให้มีแสงสะท้อนให้มองเห็นหยดปรอท แล้วใช้ไม้พายค่อยๆเขี่ยหยดปรอทเล็กๆมารวมกันให้เป็นหยดใหญ่ขึ้น หากหยดปรอทที่อยู่ห่างไกลกันมากๆ ไม่สามารถเขี่ยมารวมกันได้ ให้ใช้ไซริงดูดหยดปรอท จากนั้นโรยผงกำมะถันลงบนหยดปรอททิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาที แล้วใช้ไม้พายค่อยๆ กวาดใส่ที่ตักผงพลาสติก เทลงในถุงพลาสติกแบบ zipper seal ปิดถุงให้สนิท แล้วเก็บใส่ถุงขยะมูลฝอยอันตราย ตรวจสอบหยดปรอทที่ยังหลงเหลืออยู่ โดยใช้ไฟฉายส่องบริเวณที่ปนเปื้อนอีกครั้ง และทั้งหมดนี้เป็นวิธีเบื้องต้นในการจัดการสารเคมีเมื่อหกปนเปื้อน จากนั้นให้เช็ดทำความสะอาดเพิ่มเติมอีกครั้ง เมื่อจัดการเรียบร้อยแล้ว ถอด พี พี อี ใส่ลงถุงขยะมูลฝอยอันตรายถุงเดิม ได้แก่ถุงมือไนไตรคู่นอก ตามด้วยถุงคลุมรองเท้า ชุดคลุมร่างกายป้องกันสารเคมี แว่นครอบตานิรภัย หน้ากาก อาร์ เก้าสิบห้า ออกตามลำดับ เหลือไว้เพียงถุงมือไนไตรคู่ใน และมัดปากถุงให้สนิทนำถุงขยะถุงแรกใส่ในถุงขยะมูลฝอยอันตรายอีกชั้นหนึ่ง แล้วถอดถุงมือไนไตรออกเป็นลำดับสุดท้าย จากนั้นมัดปากถุงให้สนิทและรอส่งกำจัดต่อไป ผู้ที่ทำหน้าที่กำจัดสารเคมีหกปนเปื้อน ควรล้างมือล้างหน้าและบริเวณอื่นๆของร่างกายที่อาจสัมผัสสารเคมี และหน่วยงานต้องจดบันทึกอุบัติการณ์สารเคมีหกปนเปื้อนในหน่วยงานทุกครั้งที่เกิดเหตุ